สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์และก็พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามการสื่อสารนะครับทุกๆช่องที่เคารพก็ตามที่จังหวัดสุรินทร์ได้จัดพิธีวงสวงสัก,การะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อ,อจัดงานช้างสุรินทร์ปีหกสิบเอ็ดปีนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีพิธีบวงสวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเปิดงานช้างมาโดยตลอดนะครับในวันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เวลาประมาณตั้งแต่เจ็ดนาฬิกานะครับผมเองเนี่ยก็ได้ไปทําพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อที่ได้กระทํากันมาอย่างต่อเนื่อง60สปีนะครับทุกจุดนะครับเป็นเวลาเอ่อเป็นจํานวนสิบจุดนะครับตั้งแต่พระ หน้าสารกลางหลังเก่านะครับจนถึงเสด็จพ่อรอหนะครับแล้วก็ไปพระอินทนะครับทุกๆจุดที่เคยทํากันมาทุกปีเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เสร็จเวลาประมาณ9ก้าโมงนะครับก็ต่อจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าในเวลาเมื่อวานนี้เวลาประมาณ9ก้าโมงครึ่งก็มีชม,มรมเพลื่อาษีแห่งประเทศไทยชมรมหนึ่งนะครับ ได้มีการจัดพิธีเปิดบ้านเปิดเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลและกอ็อยากจะบอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวสุรินเขาลบนับถือ,อและเทวดาฟ้าดินตามความเชื่อนะครับในพิธีพราหมณ์และก็มีการเชิญผมเข้าไปร่วมพิธีด้วยนะครับเพื่อถือว่าเป็นการไปร่วมพิธีกับเขานะฮะต่อมาก็ได้ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อต่างๆว่า จังหวัดสุรินทร์ได้ประกอบพิธีที่ไม่เหมาะสมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบระรพบุรุษของชาวสุรินทร์นั้นนะครับกระผมในฐานะพ่อเมืองสุรินทร์ขอเรียนว่าความตั้งใจและเจตนาดีของกลุ่มบุคคลที่ไม่ใช่เป็นการประกอบพิธีทางสศสตร์นะครับแต่อาจมีบุคคลซึ่งเคยกระทาความผิดมาร่วมอยู่ในพิธีดังกล่าวด้วยอาจจะทําให้ความรู้สึกหรือภาพที่ปรากฏทําให้เกิดความไม่สบายใจกับพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์ กบผมเองเนี่ยไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับไม่ว่าเป็นการกระทําใดๆที่ทําให้พี่น้องประชาชนชาวาสุรินไม่สบายใจหรือขัดต่อธรรมเนียมประเพณีผมจึงขอกราบขออภัยนะครับขอโทษพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินด้วยนะครับและขอรับผิดชอบต่อเหตุการณใ์ในการประกอบพิธีนั้นนะครับด้วยการจัดพิธีเพื่อ,อขอเข้ามาพระยาสุรินพักดี นในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งเป็นการพิธีบวงสวงขอขอมาพยาสุรินทร์พักดีและก็เป็นการบิดทำบุญทำบุญเมืองสุรินทร์ของเรานะครับต่อจากนั้นเลยนะครับพรุ่งนี้เวลา9ก้าโมงเช้านะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนทั้งหลายได้มาร่วมกันนะครับทำพิธีบวงสวงขอข,อขอมาแล้วก็ทำบุญเมืองสุรินทร์กันในวันพรุ่งนี้ครับ เราได้นิมนต์พระมาะ65ลูกนะครับก็มีท่านเจ้าคณะจังหวัดทั้ง2นิกายทั้งธรรมยุทธและมหานิกายมาเป็นประธานนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ